ออกใหม่ตั้ง เก้าแสน ครับพี่วันนี้ขอเลขกลับหัวแค่นั้นพอ หกแสน กว่าบาทครับกับ Toyota ตัวท็อปคันนี้ครับต้องบอกเลยนะที่สุดของความคุ้มค่าครับพี่เพราะวันนี้ครับได้ตัวที่ใกล้เคียงกับ Rocco ที่สุดแล้วในตอนนี้นะและราคางวดผ่อนต่างกันเยอะมากมาดูครับว่าออปชันตัวนี้ให้อะไรมาบ้างครับตัวนี้เปิดมาก่อนเลยพี่นี่เลยไฟ full ครับ Daytime Running Light ครับพี่ตัวนี้มีไฟตัดหมอกมาให้ครับและชุดไฟตัวนี้เป็นโปรเจคเตอร์ชุด full นะออปชันทั้งหมดเลยครับพี่ให้มาให้ครบหมดเรียบร้อยหมดแล้วอ่าสำหรับกระจังหน้าครับตัวนี้จะเป็นตัวสีเงินโครเมียมตัดกับโลโก้โตโยต้าชัดแจ๋วและมีรองพื้นด้านล่างเป็นสีดำโครเมียมนั่นเองครับ Air Flow Dynamic แน่นๆแบบนี้พี่และเห็นป้ายต่างจังหวัดไม่ต้องตกใจครับนี่คือรถที่เพิ่งเข้ามาเลย สดสดร้อนร้อนๆครับโอ้โหสภาพสวยกริบมากครับพี่สำหรับใครนะครับที่กำลังหาอยู่พี่อยากได้ตัวท็อปอยากได้เกียร์ออโต้คันนี้ไม่พลาดครับตัวนี้ให้มาหมดแล้วครับเหมือนที่ผมบอกครับพี่เขาก็คือล็อกโก้ง่ายๆนั่นแหละที่ไม่มีสติกเกอร์แค่นั้นเองครับซุ้มล้อมันวาวสวยวิบวับครับด้านในครับพี่โอ้โหสะอาดมาก clean สุดๆนะและบอกก่อนว่าตัวนี้ครับพี่พี่ได้ยางปี สองพันยี่สิบห้า ไปเลย มาดูกันเลยครับพี่ว่าต่อไปเขาจะให้อะไรมาบ้างครับกับออปชั่นของรถคันนี้ครับพี่ ตัวนี้เป็นกระจกหูช้างครับคู่ข้างไฟฟ้ามีตัวสีเงินโครเมียมมาให้เรียบร้อยและดูดีๆครับไฟเลี้ยวตรงนี้นะเขาจะมาเพิ่มกับตรงหูกระจกเป็นไฟชุด แอล อี ดี full ทั้งหมดเลยมีกันศาสตร์มาให้ครบเรียบร้อยจากที่ศูนย์ครับมีบันไดข้างมาให้แล้วเรียบร้อยแบบนี้ครับ มือจับตัวนี้ก็เป็นโครเมียมครับผสมกับสีดำนะแต่ต้องบอกก่อนตัวนี้มาจากศูนย์โดยตรงนะพี่สภาพสวยมาก ยังสวยอยู่เลยครับและความอลังการของข้างในห้องเครื่องครับ ในส่วนของตัวนี้พี่เห็นไหมจ๊ะรายละเอียดครับตัวนี้จะเป็นพลาสติก พี ยู ครับพี่เย็บด้วยด้ายสีดำซึ่งเป็นพลาสติกเหมือนกันครับตัดด้วยสีบอลเทาและตัวนี้เป็นหนังนิ่ม soft นิ่มนะเห็นไหมครับรายละเอียดตัวนี้ก็จะเป็นสีดำโครเมียมนั่นเองครับ มิติของรถคันนี้จะเน้นเป็นสีโครเมียมและก็จะเป็นสีดำนั่นเองครับคอนโซลตัวนี้ก็จะยาวครับพี่เรียงยาวไปเลย หรูดูดีมีสไตล์กับชุดแอร์อ่าทั้งหมดหนึ่ง สอง สามมีทั้งหมดสี่ตัวนะครับนี่ฮะมาสามารถเก็บของได้เยอะมากช่องนี้สามารถเก็บเอกสารได้และช่องด้านล่างครับพี่สามารถเก็บ อย่างอื่นได้อีกเยอะแยะมากมายดูคู่มือครับเห็นไหม ชุดคู่มือครับมีให้มาครบหมดทุกอย่างครับสำหรับเจ้าตัวรถคันนี้ครับ เบาะด้านนี้ครับพี่จะเป็นเบาะหนังทั้งหมดเลยด้วยดีไซน์ของทรงรถนะต้องบอกก่อนว่าโอ้โหสวยมากจริงๆครับ นี่นะโอ้โห อยากให้ดูครับจุดตำหนิของรถครับพี่เวลาซื้อรถมือสองต้องดูครับจุดนี้จุดพวก mark ต่างๆครับพี่จำเป็นต้องใช้มากครับนี่นะถ้าเกิดมีประวัติการทำสีรถอาจจะเคยโดนด้านข้างมาแล้วอ่าแค่นั้นเองครับรายละเอียดครับดูง่ายๆครับแล้วก็พวกตัวนี้ครับพี่นี่เห็นไหมครับ พวกตัวน็อตครับจำเป็นนะพี่นะจำเป็นต้องดูครับการซื้อรถมือสองแต่ผมกล้าการันตีทุกคันเพราะว่าทุกคันที่ผมรีวิวผมจะมาเปิดแบบนี้ให้ดูทุกคันครับเพราะว่าหนึ่งครับลูกค้าจะได้สบายใจและดูผมคลิปเดียวถ้าชอบถูกใจเอากลับบ้านไปเลยพี่อ่านี่ไงเห็นไหมน็อตทุกตัวครับไม่เคยขยับครับไม่เคยเก็บงานเลยโอ้โห สภาพสวยกริบครับมาดูด้านหลังกันหน่อยครับพี่สำหรับรถเจ้าตัวนี้นะนี่ครับตัวนี้ดีไซน์ก็จะไม่ได้ต่างอะไรกับด้านหน้าเยอะมากเท่าไหร่ครับแต่จะมีปุ่มความปลอดภัยเพิ่มมาคือปุ่มล็อกเด็กตรงนี้ครับถ้าพี่ปิดตรงนี้ไว้เนี่ยข้างนอก จะสามารถเปิดได้แต่ข้างในจะไม่สามารถเปิดได้นั่นเอง โอ้โหถือว่าจบครบคุ้มจริงนะและด้านหลังครับตัวนี้ครับพี่นี่ฮะ มีมาให้แล้วไม่ต้องแย่งกันครับระบบแอร์หลังมีมาให้แล้วเรียบร้อยตัวนี้ก็เป็นที่ห้อยของได้นี่ครับมันจะแปลกตากับรถปกติทั่วไปคือมันไม่มีนะพี่นะมันจะมีแค่เฉพาะพวกที่เป็นตัวท็อปเท่านั้นครับและตัวนี้เห็นไหมครับพอดึงลงมาพี่นี่ มีมาให้แล้วเรียบร้อยครับที่วางแก้วน้ำครับพักแขนได้ โอ้โหอะไรจะกระทัดรัดสวยงามขนาดนี้พี่ด้านในครับนี่ครับถุงยังไม่แกะเลยครับสภาพรถยังสวยกิ๊บเดิมสนิทอยู่เลยอ่ะมาดูด้านหลังกันหน่อยครับพี่ในส่วนของด้านหลังเนาะรถตัวนี้จะเป็นเครื่องยนต์ดีเซลนั่นเองครับและตัวนี้ครับนี่มี roll bar มาให้ครับพี่แจ๋วมาก สวยมากนะต้องบอกก่อนครับเนี่ยตัวอย่างเงี้ยงานเนียนๆอย่างนี้ครับมีแค่ของแท้เท่านั้นไม่มีของขายแน่นอนครับพี่ตามตลาดทั่วไปก็จะติดโลโก้ Prerunner ให้ด้วยยางด้านหลังก็เป็นปี สองพันยี่สิบห้า เหมือนกันแหนบเดิมทุกอย่างเดิมหมดเลยนี่ฮะให้ดูครับ เนี่ยพี่สภาพเดิมๆครับไม่มีสนิมขึ้นแน่นอนครับสวยกริบ และตัวนี้ด้านหลังครับพี่ให้ความเป็นรถคล้ายๆกลิ่นอายของรถ touring มากกว่าสปอร์ตนั่นเองครับมีความเป็นความลุยเยอะกว่าตัวด้านหลังก็จะเป็นไฟตามดีไซน์ของเขาเลยแต่ว่าสิ่งที่เพิ่มเติมขึ้นมาของตัวท็อปก็จะมีหนึ่งครับพี่จะมีพวกกล้องฮะ ที่ฝังอยู่ด้านในครับเป็นกล้องที่สามารถถอยได้ด้วยสบายมากครับขาดแค่ตัวกล้องบันทึกแค่นั้นเองมีไฟดวงที่สามและดู liner ครับ นี่ครับพี่สภาพเดิมนะ liner น้องต้องบอกก่อนว่ามาจากศูนย์โดยตรงครับ นี่นะสภาพศูนย์โดยตรง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยโอ้โหสวยมากไม่มีการเก็บงานครับเห็นไหมพี่ รอยต่างๆการขันน็อตต่างๆนะมันดูได้ง่ายครับว่ารถสีเดิมหรือเปล่าอ่าตัวนี้ก็เหมือนกันครับไม่มีรอยขันหัวน็อตนี่ครับ สภาพเดิมหมดเลยตัว marking ก็ยังใช้แบบเดิมทั้งหมดเลยโอ้โหรถสภาพสีเดิมทั้งคันสวยทั้งคันขนาดนี้พี่ มีที่นี่ที่เดียวต้องบอกอย่างนี้ครับไปไปดูด้านในกันหน่อยครับว่าออปชันในส่วนของตัวนี้เขามีอะไรเพิ่มเข้ามาให้บ้างนะ สำหรับเจ้ารถรุ่นนี้ครับนี่เลย ป้าเปิดเข้ามาด้านในครับ ตัวนี้กับฝั่งนู้นจะคล้ายๆกันแต่ว่าจะมีเพิ่มเติมเข้ามาในส่วนของ ความพิเศษก็คือรถคันนี้สามารถควบคุมกระจกได้ทั้งหมดเลยสี่มุม สี่บานสามารถลดล็อกอ่าล็อกรถได้ปลดล็อกได้สามารถพับกระจกได้อ่าตัวนี้ครับก็เป็นกระจกไฟฟ้าถ้าสตาร์ทนะจะสามารถพับได้ ตัวนี้ก็จะปรับกระจกได้ก็เหมือนที่บอกครับพี่เป็นกระจกหูช้าง ที่เป็นอัตโนมัตินั่นเองด้านในตัวนี้ก็จะเป็นนี่ครับมีพวงมาลัยมาให้ครบเรียบร้อย multifunction แน่นๆแบบนี้พี่ อ่าเกียร์ออโต้ด้วยนี่ครับ เป็นระบบเกียร์ออโต้ครับมีทั้งหมด E C O โหมดก็มีโหมด Power Mode ก็มีครับพี่ โอ้โห บอกเลยนะ ใครชอบสายลุยกดโหมดนี้กระแทกใจแน่นอนครับ ส่วนของพวกตัวหน้าจอต่างๆ ก็มีมาให้ครบครับพี่รายละเอียดทั้งหมดของรถคันนี้ครับ นี่ครับเขาจะแต่งเป็นหนังสังเกตดูนะ มันจะมีหนังที่มีความดุดันมาก ไม่ได้มีลวดลายอะไรเยอะมากครับพี่ เน้นความเรียบง่ายหรูนั่นเอง และตัวนี้ครับพี่นี่ครับเห็นไหม เบาะไฟฟ้าด้วย โอ้โห อะไรจะจบขนาดนั้นครับพี่ แล้วเหมือนที่บอกครับ ออกใหม่ราคาไม่ถูกแน่นอนพี่ แต่ว่ามาหาผมวันนี้ครับ สุดของราคาพิเศษนะ ให้ดูด้านในห้องเครื่องกันนิดนึงครับพี่ อ่า เดี๋ยวเชิญเลยนะครับ มาดูด้านในของรถคันนี้ครับพี่ นี่ครับ เหมือนที่ผมบอกเลยครับ รายละเอียดทั้งหมดครับพี่ รถสภาพเดิม รถบ้านแท้ต้องแบบนี้ครับ โอ้โห เนียนกริบครับ สวยทุกองค์ประกอบพี่ แม็กใหม่ไม่พอยางใหม่อีก อ่า แบตเตอรี่ผมก็เปลี่ยนก้อนใหม่ให้อีกนะ มีมาให้ครบหมดเลยครับ นี่ ดูครับพี่เห็นพวกน็อตไหมต่างๆครับ มันสภาพเดิมทั้งหมดเลยพี่ พวกตัวเนี้ย พวกไฟพวกอะไรอะไรทั้งหมดเดิมหมดเลย โอ้โห เครื่องยนต์ สองพันสี่ ครับทำได้ดีมากครับ นี่ฮะ มีมาให้ครบหมดมอกครับ ระบบก็จะเป็นระบบกระจายเอเบรกด้วยระบบ เอ บี เอส ครับผม อ่า ชักช้าอยู่ใหญ่ครับพี่ เห็นรถสภาพสวยอย่างนี้ครับ ถ้าเป็นผมนะ รีบทักโดยด่วนเลยพี่ แอดเข้ามาที่ สี่ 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 เอ ใครที่ทำเรื่องออนไลน์ จองเข้ามา จองเข้ามาให้ผม ผมแถมประกันปอนหนึ่งฟรีอีกหนึ่งปีครับ และเหมือนที่บอกครับพี่ รถคันนี้ไม่ต้องค้ำไม่ต้องดาวซื้อคนเดียว งวดผ่อนแค่หมื่นหลักร้อย ราคาวันนี้เหลือเพียงแค่ หกแสน บาทครับ ใครชอบสะกิดเข้ามาเลยพี่ที่ แอด สี่ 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 เอ ทีมงานแบงค์สามเหลี่ยมออโต้ครับผม